สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ผมจะมา DIY ที่เก็บปากกาดินสอนะครับ โดยใช้ไม้ที่ติดมากับพาเลทนะครับ ไม้ลูกเต๋าสี่เหลี่ยมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็มาขีดที่ไม้เรา ให้ได้เป็น3ช่องนะครับ1ช่อง2ช่อง ช่องที่3จะพอดีนะครับ เราได้ทั้งหมด3ช่องแบบนี้แล้ว เราก็มาจุดลงตรงช่องเราที่เราขีดไว้นะครับ พอเราวาดเป็นรูปทรงกลมที่ช่องเราได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาสว่านมาเจาะลง ตอนเจาะระวังความคมด้วยนะครับ เราเจาะแบบนี้ให้ครบหมดทุกอันที่เราวงเป็นทรงกลมไว้นะครับ พอเราเจาะได้ครบแบบนี้แล้ว เราก็นำไปถูลบความคมนะครับ เราเอาแปรงลวดถูก็ได้ครับ ลบเสี้ยนลบความคม ผมก็ลบเสี้ยนเศษไม้ออกหมดแล้วนะครับ ใช้แปรงลวดถู ทีนี้เราก็เอาไปเช็ดความสะอาด เดี๋ยวเราก็นำมาใช้งานได้เลยนะครับ ผมก็นำไปล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับ เราจะไปวางที่โต๊ะคอมเรา หรือเอาไปวางที่โต๊ะทำงานเรา เราก็เอาปากกาเราใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ดินสอพอเราจะหยิบมาใช้ เราก็หยิบมาใช้ได้แบบง่ายๆนะครับ พอเราใช้เสร็จเราก็เก็บ หรือเราจะเอาไปใส่ร่วมกับที่วางโทรศัพท์เราก็ได้นะครับ เราก็เอากาวสองหน้าเราแปะใส่ใต้ฐาน เราก็เอาที่ใส่ปากกาเราใส่ลงไปเลย แบบนี้ เราก็ได้ทั้งที่วางปากกาที่วางดินสอ แล้วก็ที่วางโทรศัพท์เราครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ